เอาเลยฮะ สวัสดีครูท่านด้วยนะครับ วันนี้ทุกคนอยู่กับผมนะไซเบอร์ คลิปนี้เป็นเกมของไส้กรอกแมน โดยเกมนี้นะครับ ผู้สร้างเกมหรือว่าผู้พัฒนาเกมคือคนจีนนะ บอกสำหรับคนที่ไม่รู้นะ ซึ่งเกมนี้นะครับ เปิดตัวมานานแล้วในเซิร์ฟจีนนะครับ เพิ่งเข้ามาเปิดตัวในไทยได้ไม่นานนะ แล้วก็เพิ่งมาดังในไทยได้ไม่นานด้วย ก็ตอนนี้นะครับผม ผมอยู่ในเซิร์ฟของ beta นะครับ เดี๋ยววันนี้นะ ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูว่าเซิร์ฟ beta เนี่ยมีอะไรมาใหม่มั่งนะครับ อย่างแรกก็คือดูดิ โอ้โห พื้นหลังนี่แบบสุดยอดนะครับผม อะไรปลาโลมาเหรอ ไม่ใช่นะ จะเป็นปลาวาฬนะ ไม่ใช่ปลาโลมา มองไงเป็นปลาโลมาวะ season pass นะครับผมก็ยังเป็นของอุลตร้าแมนเหมือนเดิมนะ ซึ่งคลิปที่แล้วผมก็เคยให้ท่านผู้ชมดูไปแล้วนะครับผม คนดูหนึ่งแสนคนเลยทีเดียว ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดู ก็วันนี้นะ มาเล่นกันเลย นี่ฮะเข้ามาในเกมแล้วนะครับผม บอกเลยว่าตัวเกมเนี่ยสุดยอดเหมือนเดิมนะ นี่อะไรเนี่ยเป็นแบบแบบว่าเป็นตัวละครใหม่นะ เป็นชุดใหม่นะ ตัวละครเลยแหละ นี่ ผมไม่รู้จักนะ น่าจะเป็นตัวละครที่แบบว่าตัวเกมเนี่ยสร้างขึ้นมานะฮะ นี่ ว้าว ไม่รู้ฮะ ไม่รู้จักสักคนเลย ก็ เอ้ย ข้างล่างนี่แบบเป็นยานหน่วยกัตนี่ ว้าว นี่มันอวกาศ สุดยอดนะ โอเค เราเราเข้าเกมนะ ลงไหนดีเพื่อน เพื่อนลงไหนเนี่ย ลงแม่งเนี่ยเก็บของอะเก็บของ เฮ้ย เบเลียวเหรอ เฮ้ย นี่มัน เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนเนี่ย อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นไปดูฮะ ไปดูฮะ ขึ้นได้ไหมเนี่ย ขึ้นไง อ๋อ ไปไปไป มันจะได้เร็วหน่อย เฮ้ย ซีโร่มาแล้วอ่ะ ไปหน่อย ไปหน่อย เร็วรีบไปรีบไป นี่ไง โอ้โห อุลตร้าแมนเบเลียว ซีโร่ อ้า เกตเร็ว เกต เกตทำไม โอ้โหโคตรเท่อะ ว้าว เร็วมาชมดูดู โอ้ยแบบ สุดยอดในเกมนี้คือแบบ crossover ได้ได้อลังอลังมากอลังการอะมีคนด้วยระวังฮะ อุ้ยดูดิ โอ้โห สู้เขาอุลตร้าแมนซีโร่ สู้สู้ ซีโร่ โอ้ซีโร่หลบปะซีโร่หลบเอาคนนี่ว่ะ เฮ้ยซีโร่ปล่อยปล่อยปล่อยอะไรปล่อยลำแสง โอ้ โอ้ my god โคตรเท่เอาเบเลียวระเบิด เอาไปแล้วซีโร่ไปแล้วฮะ บ้าเอ้ย เอา โดนยิงตายฮะ นี่ไงพลังของอุลตร้าแมนฮะ พลังของอุลตร้าแมนจี๊ด อุลตร้าแมนซีโร่ด้วย ว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเกมหน้าเดี๋ยวเรามาเก็บพลังกันนะ โอ้โหแบบโคตรเท่ท่านผู้ชมเดี๋ยวรอให้เขาพวกเขาต่อสู้เสร็จนะเดี๋ยวเราไปเอาพลังกันฮะ นี่ฮะเอาพลังของอุลตร้าแมนซีโร่มา ฟึบ ไปได้พลังมาแล้วหนีฮะรออะไรล่ะ มาฮะได้เวลา ลองพลัง เฮ้ยอะไรอะปล่อยลำแสงเหรอ นี่ปล่อยลำแสงของจริง อือหลับฮะ เท่มาก เดี๋ยวลองของจี๊ดมั่ง โคตรเท่อะดูดิ skill แรกคืออะไรอะ อะไรอะโกรธเหรอ อ๋อเหมือนเพิ่มพลังให้เรานะ ลำแสงอะออกลำแสง โอ้ โหแบบ โคตรเท่อะอย่างชอบเลย มาฮะได้เวลาปล่อยพลัง นี่โกรธแล้วโอ้ ปล่อยลำแสง ย่านี่ ไม่ตาย <laughs> ยิงต่อยิงต่ออืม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  ไปฮะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นของอุลตร้าแมนซีโร่กัน เออเอาของซีโร่ดีกว่า มาปล่อยลำแสงหน่อย อืมระเบิดไม่ตายเหรอ นี่ โคตรเท่อะ ก็วันนี้นะไม่มีอะไรมากท่านผู้ชมรอเข้าเซิร์ฟไทยนะถามว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยมันจะเข้าตอนไหนก็ยังอีกนานเลยแหละเพราะว่าตัวเกมในไทยมันเพิ่งเปิดได้ไม่นานไง วันนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้ามีอะไรอัปเดต เออถ้ามีอะไรอัปเดตมาในเกมนี้ผมจะทำการมา รีวิวให้ดูกันนะฮะมาเล่นให้ดูกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับผมแล้วเจอกัน